ณวินาทีนี้ ตอนนี้
ค่ะ
ความรู้สึกเป็นยังไง
อ่าฟ้าก็รู้สึกแบบเออแปลกว่าเรามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยเออแค่นั้นเอง
แค่นั้นเองแค่นั้นเอง
<laughs> อ่า แล้วก็ถามพี่วูดดี้เหนื่อยไหมอะไรเงี้ยเห็นเมื่อกี้หลับเท่านั้นเองอะค่ะ
เออ ใช่ใช่คำถามแรกต้องถามว่า ฟ้าไว้ใจพี่ไหม
ไว้ใจค่ะ
พี่ก็ไว้ใจคุณ วันนี้ที่เรามานั่งเนี่ยมันไม่ใช่แค่การทอล์ก แต่อยากจะบอกทุกคนว่า คุณต้องดูให้จบ ขอให้ดูให้จบเพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ย มันมีเรื่อง บทเรียนที่สวยงาม รอเราอยู่ตอนจบเรื่อง ย้อนกลับไปตอนที่ เจอปัญหาความรัก
จริงๆแล้วก็เจอมาตลอดเลย ตั้งแต่ที่เริ่มรัก คนแรกอะไรเงี้ยแล้วก็เจอมาตลอด
ครับ
จริงๆก่อนที่จะมาเจอกับคนที่
เป็นข่าว
เอ่อเป็นข่าว ก็คือก่อนหน้านั้นน่ะต้นปีฟ้าเหมือนกับจับได้ว่าโอเคเขามีอีกคนนึงอยู่นะตลอดเวลาที่คบกับเรามา ตอนนั้นก็เฮิร์ตหนักมาก มันก็พยายามที่จะหนีทุกข์หนีทุกข์คือเราก็ไปหาทางอื่นที่เฮ้ยมันต้องมีความสุขกว่านี้ฟ้าก็ไปไขว่คว้าเกี่ยว แล้วก็มาเจอคนนี้เขาเข้ามาเขาบอกว่าเขาไม่เหมือนกับคนนั้นนะฟ้าก็เกาะทันทีเลยเกาะเสร็จปุ๊บแบบเออเขาให้ความมั่นใจให้ความรักเรา
อืม
อันนั้นคือประมาณเริ่มเริ่มคบกันประมาณเดือนสี่ปลายปลายค่ะ
เดือนไหนครับ เมษายน
เมษายนปลายๆก็คือเขาแบบให้ความมั่นใจเราละว่าเนี่ยเขาอะนะอยากแต่งงานกับเราจริงจัง
เราก็ต้องยอมรับว่าระหว่างที่เราคุยอยู่นี่ มันมีประเด็นเราคงไม่สามารถปฏิเสธแล้วก็ไม่พูดถึงมันแน่นอน มันก็คือเรื่องของคลิป
ใช่
พี่บอกเลยนะว่า สองสามเดือนที่ผ่านมา เราได้ยินชื่อคุณ เกิดคำถามในใจ คือไม่เข้าใจ เพราะฟังจากคนนี้ ก็จะมีที่มาในแบบหนึ่ง มันเกิดขึ้นได้ยังไง
พอเขาบอกว่าเขาจะแต่งงานกับเราตอนนั้นเดือนห้าต้นเดือนห้าเขาอยากแต่งงานกับเรานะ แต่ว่าเขามีปัญหาอย่างหนึ่งคือเขามี fetish คือเขามีความชอบที่ไม่เหมือนกับคนอื่น
ครับ
ก็คือความชอบตรงนั้นน่ะก็คือว่าเรื่องของคนแต่งงานบนเตียงเนาะว่าเออเขาบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำตรงนี้เขาไม่ได้เนี่ยเขาก็ไม่สามารถแต่งงานให้เราได้
อืม ครับ
ซึ่งมันก็เป็นอุปสรรคหนึ่งเพราะว่าชีวิตคู่มันต้องมีตรงนี้ด้วย
อืม
เราก็แบบเฮ้ยแบบหรออะไรอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า เขาอะเป็นอ่าเขาเรียกว่าเขาไม่ได้ชอบปกติเขาชอบให้
อืม
ให้ให้มีคนมา
ดู
ดูคือเขาชอบเป็นคนดูเขาชอบให้มีคนมาอะไรกับเรา
เขาชอบเป็นคนดู
เขาชอบเป็นคนดู
ให้มีคนมาแจมกับเราแล้วเขาก็นั่งดู
ใช่
สองปีที่ผ่านมาเขากับแฟนเก่ามีการโชว์ผ่านทางออนไลน์แล้วก็มีคนดู
ใช่
อย่างนั้นเลย
ก็คือเขาบอกมันเป็นกลุ่มของเขา
อืม
ซึ่งแบบเราก็อ๋อโอเคถ้าอย่างนั้นก็ก็ได้นะถ้าเกิดว่าคือเขากับแฟนเก่ามาแล้วอะไรเงี้ยค่ะเราก็ไม่มีการที่แบบคือไม่มีใครมาอัดเพราะว่ามันเป็นโปรแกรมที่อัดไม่ได้
อืม
เราก็อ๋อโอเคโอเคแล้วคือเราก็ไม่เคยรู้จักมาก่อนว่าแบบโปรแกรมนี้มี exist อยู่ในโลกนี้ด้วยเหรอซึ่งแบบพอเกิดเรื่องขึ้นมาก็คนก็ค่อยมาบอกแล้วแบบแล้วทำไมคือก่อนหน้านั้นไม่มีใครมาบอกเรา
แล้วเราไม่ลอง หาทำการบ้านก่อนแล้วก่อนที่เราจะลงสนามแล้วไป
ลงสนาม
ไม่หมายถึงว่าโทษที พี่อาจจะคำผิดไม่ก่อนที่เราโทษนะปานโทษโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก่อนโทษนะคุณผู้ชม
ไม่เป็นไร
ก่อนที่เราจะไปปฏิบัติการเนี่ยเราเราไม่เช็คก่อนเหรอหรือว่า
คือเราเชื่อใจคือเราเชื่อใจอ่ะ
เพราะคุณรักเขามากนะเนี่ย
คือ คือโง่ด้วยไง คือจะบอกว่าการศึกษาไม่ได้ช่วยขนาดนี้นะ
นิดนึงอ่ะเออเออ
<laughs> การศึกษาไม่ได้ช่วยทุกอย่าง
<laughs> เรียนจบสูงมากเลยอ่ะแต่แบบไม่ได้ คือคือมันไปเร็วมากกว่าตอนนั้น
ไปเร็วมากคือมันเหมือนกับว่าเออก็คือถ้าเกิดว่าเขาชอบอย่างนี้ก็เราไปดูคู่อื่นแล้วอะค่ะเราก็เลยเออสนุกดี
รู้สึกว่าชีวิตมันเปลี่ยนไปไหม
นิดหน่อยค่ะตรงที่ว่า ตรงที่ว่าเออเราแบบรู้สึกว่าเรารู้สึกดีขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเราสามารถทำให้คนที่เรารักอะมีความสุขได้มากขึ้นนั่นคือคิดอย่างนั้นอย่างเดียวซึ่งแบบคิดแค่นั้นเลยแบบ
ครับ
เออโง่มาก
ที่ทำเนี่ย ไม่ได้เงิน
ไม่ได้เงินคือมันเหมือนกับว่าฟ้าก็นึกว่ามันคล้ายๆกับเกมที่เวลาที่เราก็แบบไปเล่นกับคนอื่นซึ่งพอเราได้เหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าเป็นโทเก้นนั้นมาเราก็ไปเล่นกับคนอื่นซึ่งแบบ
ครับ โทเค็น
ตอนหลังคนเพื่อนบอกว่าโหมีคนทำธุรกิจนี้ซึ่งเขามาเป็นเงินซึ่งบอกว่าเราเสร็จเงินฟ้าจะเอาไปเพื่ออะไร
อืมอืม
คือเราก็เลยแบบไม่ได้คิดอะค่ะคือมันก็เหมือนกับว่าแบบทำเพื่อความสนุกสนานอย่างเดียวเลยอะ
สมมุติว่าเอาเอาขอขอขออธิบายให้ฟังเพราะไม่อยากให้คุณผู้ชมงงหรือเข้าใจผิดเรากำลังคุยอะไรกันอยู่ ติ้งต่างว่ามันมีคู่หนึ่งใช่ไหมครับมีกิจกรรมบนเตียง หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีคนดูคอมเมนต์มาแล้วก็ให้โทเก้นหรือให้เหรียญซึ่งมันก็คือถ้าจะซื้อโทเก้นต้องเอาเงินไปแลกถูกไหมครับ
ใช่
เหมือนกับซื้อ coin ก็คือต้องใช้เงินจริงๆถูกไหมฮะ
อืม แต่คือตอนนั้นฟ้าไม่รู้ว่าใช้เงินจริงเพราะว่าเขามี coin อยู่ในนั้นอยู่แล้ว
แฟนคุณ
<laughs> อยู่แล้ว
อ๋อ
ซึ่งเราก็เลยไม่รู้ว่าอ๋อมันต้องซื้อเหรอคือคือมันเป็นเงินได้เหรอแล้วแบบอ้าวแล้วคือเรามีแล้วเราก็ไปเล่นคือยิ่งเรามีเยอะเราก็สามารถสั่งคือเขาก็จะเชื่อเรามากขึ้นคือแบบยิ่งแบบเป็น
คือ
king ฟ้าแบบเป็น king คือมีความสุขมากในการสั่งคน
อา get ละ get ละ get ละคือระหว่างเราปฏิบัติหน้าที่เนี่ยคนเขาก็จะสามารถสั่งเราได้ให้ทำนู่นทำนี่ทำนั่นโดยการให้โทเก้น แล้วเมื่อเราได้ปุ๊บเราก็เอาโทเก้นที่ว่าเนี่ยไปใช้กับคนอื่นได้
ใช่เราก็ไปสั่งคนอื่นซึ่งมันก็เหมือนว่ายิ่งฟ้าเป็นคนที่แบบชอบสั่งคนอยู่แล้ว ก็เลยยิ่งแบบ
มันเริ่มรู้สึก enjoy มากการที่ได้ control
มันเหมือนกับว่า เหมือนกับแบบ สั่งไปสั่งไปแบบสิบเหรียญพี่วู้ดดี้ทำอย่างนี้พี่วู้ดดี้ก็ทำแบบโหแบบเป็น king แบบรู้สึกใหญ่อะค่ะ
ไม่เคยเป็นแบบไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน
อืม
เมื่อเพื่อนโทรมา แล้วบอกว่าฟ้า เจอคลิป ทำยังไงต่อ
ก็บอกว่าเออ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 ใช่ใช่ <laughs> พูดแบบอย่างนี้เลยอะค่ะเราแบบคือในใจเราก็งงคือในปากก็พูดออกไปใช่ปะคะแล้วใจก็งงว่าเออมันมาจากไหนเฮ้ยหรือว่าคนในกลุ่มแต่คือคนในกลุ่มก็ไม่น่าเพราะว่าคนในกลุ่มเขาก็ถ่ายอย่างนั้นคือคนอื่นก็แบบต้องไปอัดเขาสิอะไรอย่างเงี้ย
เรามารู้ตัวตอนไหน ว่าหน้าเราเนี่ย มันดังไปทั่ว เอเชียนะ
อืม
ไม่ใช่ไทย
เริ่มช็อกตอนที่ว่า เอ่อ supplier สิงคโปร์เอ่อ you okay text มา แล้วฟ้าก็บอกว่า yeah yeah I'm okay แล้วเขาก็บอกว่าแบบเออแบบ you on internet นะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เออ on internet อ๋อโอเคแล้วฟ้าก็เลยแบบเงียบแบบไม่ตอบอะไรไปหลังจากนั้นเพื่อนที่ออสเตรเลียมา is that you แล้วก็หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บแบบที่ฮ่องกง spread แบบ wide มากแล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นคนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือมัน viral มากๆแล้วหลังจากนั้นก็คือมาละเพื่อนมาเลเซียให้ฟ้า แล้วหลังจากนั้นที่อเมริกาก็มาฟ้าก็แบบอ๋อ คือมันแบบมันไวรัลขนาดนั้นไวรัลขนาดนั้นคือเริ่มช็อกคือร้องไห้คือทำอะไรไม่ถูกแล้วแบบตัวสั่นนะคะคือตอนนั้นจะบอกว่าตอนนั้นน่ะเริ่มแบบเครียดมากคือพอมันแบบมัน hit impact จริงๆอะเราแบบทำอะไรไม่ถูกก็แบบเฮ้ยเรา image เราเรา supplier เราเรา ร้องไห้แบบร้องไห้แบบตายไปเลยร้องไห้แบบจมอยู่กองเตียงน้ำตาร้องไห้จนแบบ กล้ามท้องขึ้น
เล่าให้เขาฟังไหม
เล่าให้เขาฟังก็บอก
คุณไม่ได้บอกเขาเลยว่าเฮ้ยยูทำไมมันเป็นอย่างนี้นะยูบอกว่ามันไม่ใช่แบบว่าเว็บสาธารณะนี่
มันเกิดอย่างนี้
แล้วเขาตอบว่า
อืม ตอนนี้แบบมันเกิดอย่างนี้ขึ้นคือเราก็ไม่เคยรู้ว่ามันคนจะสนใจขนาดนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีที่ดีที่สุดก็คือเราเป็นแฟนกันอยู่ใช่ไหมเอองั้นเราก็แต่งงานกันสิอะไรอย่างเงี้ยเราไปขอผู้ชายแต่งงาน
คุณ
ผู้ชายบอก no เราก็ฮึฮะอะไรนะว่า
เขาบอกว่าไม่ใช่ไหม
เขาบอกว่าไม่เขาบอกเขาดูแลเราไม่ไหวแล้วอะไรนะคือไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำงานเขาบอกไม่คือเขาไม่พร้อมคือตอนนั้นเราแบบมันเหมือนกับว่ามันรู้แล้วอะตอนนั้นคือความจริงก็คือฮิตเลยว่าเฮ้ยเขาไม่ได้รักเราจริงนี่หว่า แล้วตอนนั้นก็แบบช็อกแบบโอเคหนึ่งคือเรื่องชื่อเสียงชื่อเสียงที่เรามีมาก่อนเป็นแบบเป็นนักธุรกิจอะไรเงี้ยไปหมดละเพื่อนหายหมดละงานหายแบบตอนนี้แบบเงินที่ลงทุนไปอ่ะหายแน่นอนแบบจะโดนไล่ออกจากบริษัทตัวเอง หลังจากนั้นเราก็แบบเออเออก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อแล้วก็แบบร้องห่มร้องไห้หลังจากนั้นปุ๊บวันที่เจ็ดมั้งข่าวออกหนังสือพิมพ์ ข่าวหนังสือพิมพ์แบบ อ่านไปร้องไห้ไปนั่งคอยเช็คว่ามีคนอ่านเพิ่มขึ้นอีกไหมแล้วตัวเลขมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆคือจุดนั้นนะมันแบบเครียดมากแล้วมีคนทำ Facebook ปลอมพอก็แบบยิ่งอ่านยิ่งเครียดแล้วก็แบบนอนจมกองน้ำตาอยู่บนเตียงนะคะนอนแบบนอนขดๆจนแบบ
กะจะจบชีวิตตัวเองเหรอครับ
กะจะจบแล้วค่ะ
คิดถึงขั้นนั้นเลยเหรอ
คิดถึงขั้นนั้นจริงๆคิดถึงขั้นนั้นแล้วก็คิดด้วยนะว่าไปที่ไหนเพราะว่าถ้าเกิดจะตายต้องตายให้เร็วเลยต้องตายให้สุดเอาชัวร์ๆแบบตกลงมาปุ๊บตาย แต่พอมีคนคนหนึ่งเข้ามาพี่มีนา แล้วพี่มีนาเคยเจอกันครั้งหนึ่งหลังจากนั้นเขาก็เท็กซ์มาเท็กซ์ว่าน้องฟ้าไปทำบุญกันหลังจากนั้นน้ำตามันแบบโหออกมาว่าทำบุญมันอบอุ่นแบบทำบุญทำบุญ
น้องฟ้าไปทำบุญกัน
น้องฟ้าไปทำบุญกัน
แค่นั้นร้องไห้เลย
แค่นั้นร้องไห้มันเหมือนกับคนอื่นอะเท็กซ์มาถามว่า you okay เปล่าเป็นไรเปล่าอย่างเงี้ยแต่พี่มีนาไม่ถามอะไรไปทำบุญกันแบบคำว่าบุญมันเหมือนกับแบบ มันซาบซึ้งมันแบบเฮ้ยมันจะร้องไห้อะมันร้องไห้ไปแล้วคือแบบแล้วฟ้าก็เลยแท็กไปพี่มีนาพี่มีนาแล้วคือฟ้าก็เลยเล่าเองคือกับคนอื่นคือฟ้าก็ไม่ค่อยได้เล่าอะค่ะ
แต่คำว่าทำบุญ
ทำบุญ
มันเปลี่ยนชีวิต คนคนนี้ ยังไงบ้าง
ฟ้าก็ไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนหรือเปล่าตอนนั้นแค่ทำบุญก็รู้สึกอบอุ่นขึ้นมาเสร็จปุ๊บพี่มีนาก็เลยแบบ เออพาไปทำบุญตักบาตรตอนเช้าแต่สภาพฟ้าก็คือไปตักบาตรแบบเป็นผีไปตักบาตรแบบพระสวดมนต์ก็มันไม่เห็นดีขึ้นเลย
แล้ว เจอ แสงสว่างตอนไหน
ตอนนั้นน่ะถือว่าเป็นตอนที่ฟ้าไปออกกำลังกายเสร็จแล้วพี่จะไปเจอพี่มีนาพี่มีนาว่าฟ้าขอแบบขอร้องให้มาเจอพระอาจารย์ชูพระอาจารย์ชูอ่ะโชคดีมากคือเพราะว่าพระอาจารย์ชูมาอยู่แบบคุยตัวต่อตัวเลยใช่ไหมคะตอนนั้นก็มีพี่มีนานั่งอยู่ เสร็จปุ๊บพระอาจารย์ชูก็ฟ้าก็เล่าพระอาจารย์ชูฟ้าก็เลยถามว่าพระอาจารย์ชูมันเป็นกรรมใช่ไหมฟ้าอยากแก้กรรมอยากแก้กรรมแก้กรรมมันจะได้ดีขึ้นพระอาจารย์ชูไม่ได้พูดถึงกรรมเลยนะคะ พูดถึงบอกว่า โอเค ถ้าอย่างนั้นนะเราก็ต้องปล่อยวางฟ้าก็บอกว่า พระอาจารย์ไม่เข้าใจพระอาจารย์ไม่เข้าใจปล่อยวางอะไรฟ้าโดนแฟนทิ้งมาเนี่ยนะแบบใช้เวลาทำใจปีครึ่งแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันไม่มีทางคือแค่เรื่องแฟนทิ้งแต่นี่คือโดนทั้งแฟนทิ้งโดนทั้งงานโดนทั้งครอบครัวโดนทั้งเพื่อนฝูงโดนทั้งแบบสุขภาพคือคือชีวิตนี้ทุกด้านของชีวิตมันโดนหมดแล้วฟ้าไม่มีทางหันไปทางไหนแล้วอะค่ะพระอาจารย์ชูไม่ได้อธิบายหรอกว่าปล่อยวางคืออะไรเขาก็มาพูดแค่นี้บอกว่าอยากให้หลายๆคนดูคือ
อืม อืม
อ่ะพอเป็นสีอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าฟ้าจิ้มไปที่สีไหนพี่วู้ดดี้ก็ต้องพูดชื่อสีนั้นโอเคพี่วู้ดดี้พูดนะคะ
ส้ม น้ำตาลแดง ขาวแดง ส้ม น้ำตาล ส้มน้ำตาลส้ม แดงขาวส้มน้ำตาลส้มแดงเร็วมากเลย
อืมมั่ว <laughs> อ่ะแค่นี้ไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นอ่ะพี่วู้ดดี้ก็ เอาเป็นว่าพูดแค่สีน้ำตาลแทนละกันแล้วฟ้าจิ้มไปที่สีไหนพี่วู้ดดี้ก็พูดเป็นสีน้ำตาลทั้งหมด
ครับ น้ำตาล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 
อ่ะให้เทียบสองวิธีว่าเวลาพูดอันแบบแรกกับแบบที่สองอันไหนมันแบบง่ายกว่ากัน
อันที่สองแน่นอน
อันที่สองง่ายกว่าโอเคและอย่างนี้อีกอย่างหนึ่งพี่วู้ดดี้อ่ะแค่พูดว่าเห็นเห็นเห็นอยู่ในใจละกัน
ครับ
ค่ะแล้วเวลาฟ้าจิ้มไปที่สีไหนก็คือแค่รู้อยู่ในใจนะคะ
ครับ
สามวิธีอันไหนง่ายสุด
อันสุดท้าย
อืมนี่แหละค่ะคือการปล่อยวางเพราะว่าทุกอย่างอ่ะมันอยู่ของมันอยู่แล้วเราแค่เอาใจเราเข้าไปกำหนดว่าเนี่ยมันคืออย่างนี้นี่มันคืออย่างนี้แต่ว่าถึงเราจะแค่มองมันเฉยๆคือมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนี้นี่คือมันเป็นเรื่องของธรรมชาติคือธรรมชาติมันอยู่อย่างเงี้ยแต่เราเอาใจเราไปคิดนู่นคิดนี่แปะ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 เอาไว้เราเอาใจเราไปยึดกับธรรมชาติในของที่มันวางอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็หนักแล้วพอเราไม่ต้องมา analyze ว่าเนี่ยคืออะไรสีอะไรหรือเป็นอะไรเราก็เบาพอเราไปยึดยิ่งยึดยิ่งยึดเรายิ่งทุกข์พอฟ้าแบบ let go แบบเออมันไม่ถูกแล้วอะค่ะ
อืม
วิพากษ์วิจารณ์อะไรก็โอเคเอาไปแล้วความคิดเขามันก็คือเกิดจากการปรุงแต่งขึ้นมาซึ่ง มันโอเค
วันนี้ คนคงจะดูเยอะมาก คุณก็รู้ บางคนอาจจะดูไม่จบ ไม่ได้ดูถึงตอนนี้ ดูแค่บางช่วง ตัดสินแล้ว ผู้หญิงคนนี้นี่ช่างกล้าจริง เอาเรือนร่างไปแชร์ในโซเชียล คุณในฐานะคนที่เข้าใจตัวเองแล้ว คุณจะมองเรื่องนี้ว่า
อืมมันก็แค่นั้นแหละ
อืม
มันก็เป็นเช่นนั้นของมัน มันคือธรรมชาติของมัน